สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่าน สวัสดีคลินิกอันยอง สวัสดีคุณหมอปามและสวัสดีเจ้าของ สำหรับคลิปนี้ก็เป็นคลิปที่ห้าแล้วสำหรับน้องตัวนี้ อาอาการของน้องก็คือมีภาวะของเรื่องเลือดจาง ภาวะของการติดเชื้อไวรัส สำหรับการรักษาตัวนี้ก็ค่อนข้างที่จะใช้เวลา เนิ่นนานมาก แล้วก็กว่าที่จะวินิจฉัยกันมาได้ว่าแท้จริงสาเหตุที่ทำให้เขาเลือดจางอ่อนแรงสู้ผอมน้ำหนักลด แล้วก็มีภาวะของอา การที่เขาติดเชื้อไวรัสมา ก็ทำให้ โรคต่างๆรุมเร้าไม่ว่าจะเป็นเรื่องของภูมิคุ้มกันลดต่ำลง แล้วก็ก่อนหน้าที่จะ สรุป ว่าเขาเป็นอะไรก็เหมือนกับทุลักทุเลกัน เพราะว่าจาก ที่หมอปาล์มให้ความรู้มาก็โรคนี้ก็จะไม่ได้มีการจำเพาะเจาะจงเด่นๆ หรือว่าตรวจแค่อย่างใดอย่างหนึ่งทำให้ทราบว่าเขาเป็นโรคชนิดนี้ ต้องอาศัยการ แลบหลายอย่าง แล้วก็ประสบการณ์ของคุณหมอรวมทั้งความร่วมมือจากเจ้าของที่เจ้าของเป็นคนให้ข้อมูลอย่างดี แล้วก็เจ้าของก็พยายามช่วยแมวตัวนี้ ทุกวิถีทางจนมาเจอแนวทางที่พอที่จะให้เขามีชีวิตต่ออีกครั้ง หลังจากที่เราทำการรักษามาครั้งนี้เป็นครั้งที่ เจ้าของใช้เวลา อยู่ที่คลินิกอันยองเป็น เกือบประมาณสองอาทิตย์ ก็ทำให้หมอได้มีเวลาดูแลสังเกตอาอาการเขาอย่างละเอียดจนสามารถที่จะ แก้ pain point ต่างๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องน้ำลายไหล เรื่องไม่กินอาหาร แล้วก็เรื่องภาวะตัวเหลือง แล้วก็เรื่องของพวกอาเจียนต่างๆ การขาดน้ำคุณหมอก็ได้ทำการดูแลรักษา แล้วก็เดี๋ยว ภาพนี้เป็นภาพที่ระยะเวลาที่เขาอยู่กับเราเกือบสองอาทิตย์ สำหรับตัวนี้ก็เป็นไวรัสนั่นเอง แต่พอดี เจอช่องทางหรือว่าเจอวิธีการรักษาที่ถูกต้องก็ จะทำให้เขาเหมือนอยู่ในระยะที่ ฟื้นตัวแล้วก็อยู่ในช่วงระหว่างการรักษา แต่ว่าการรักษาต้องใช้เวลา เกือบสามเดือน สำหรับตัวนี้ เดี๋ยวเราให้คุณหมอปาล์มอธิบายสำหรับแมวที่มีภาวะแบบนี้ ทำอย่างไรถึงจะ รักษาตรงจุด และก็ต้องใช้ทรัพยากรมากน้อยแค่ไหนเพื่อให้การรักษามาถูกทาง และก็หวังว่าการรักษานี้จะได้ผลจนทำให้ควบคุมอาการ เชื้อไวรัสจนเขาสามารถที่จะใช้ชีวิตหรือว่าหายได้ใกล้เคียงปกติมากที่สุด เชิญคุณหมอปาล์มได้เลยค่ะ
ค่ะก็ สำหรับ โรคที่เขาเป็นนะคะก็จะเป็นอ่ามีแนวโน้มว่าเป็นกลุ่มไวรัสนะคะที่เราสงสัยว่าอาจจะเป็นกลุ่ม เอฟ ไอ พี นะคะแต่ว่ายังไม่ได้ตรวจพวกกลุ่ม พี ซี อาร์ ที่จะยืนยันอย่างแน่นอนเราก็ได้แต่คิดแล้วก็สงสัยนะคะ ส่วนเรื่องของการให้การรักษาเนี่ยมันก็จะมีการรักษาตามอาการนะคะประคองอาการโดยการคุมการคลื่นไส้มีน้ำลายไหลด้วยยาลดอาเจียนฉีดบำรุง พวกกลุ่มวิตามินเพื่อให้อยากอาหารให้ร่างกายแข็งแรงมากขึ้นรวมทั้งก็จะมีกลุ่มยาที่ ช่วยในการรักษาไวรัสตัวนี้โดยเฉพาะซึ่งอาจจะยังเป็นยาที่ไม่ได้ใช้กันแพร่หลายเท่าไหร่ค่ะโดยที่ เราก็มีการฉีดใต้ผิวหนังให้ติดต่อกันนะคะเป็นระยะเวลาเกือบสามเดือน ส่วนยาอื่นๆที่จะใช้ในการฉีดน้องคนนี้ที่มีภาวะเลือดจางก็อาจจะมีฮอร์โมนที่ฉีดวันเว้นวันเพื่อกระตุ้นการสร้างเม็ดเลือดแดงนะคะซึ่งเราก็จะเห็นว่าการส่องผิวหนังบริเวณหูเนี่ยจากก่อนหน้าผิวหนังค่อนข้างเหลืองนะคะเหลืองแบบเหลืองอ๋อยเหลืองสนิทแต่ตอนนี้ความจางลงความเบาบางของสีเหลืองเนี่ยค่อยๆบางลงความทึบของ ความเป็นดีซ่านของน้องค่อยๆน้อยลงนะคะ ก็อาจจะต้องใช้เวลาในการรักษาค่ะจากการที่เราก็แก้ตามสิ่งที่ตรวจเจอในเลือดไม่ว่าจะเป็นโลหิตจางค่าตับขึ้นรวมทั้งการให้ยาฆ่าเชื้อนะคะก็จะช่วยในการปรับสมดุลของร่างกายคุมการอักเสบในช่องอกแล้วก็เนื้อปอดที่ทำให้เขาหายใจเร็วนะคะมีเรื่องของช่องอกอักเสบตัวปอดอักเสบก็จำเป็นจะต้อง ดูแลอย่างใกล้ชิดอาจจะต้องเตรียมออกซิเจนไว้ให้ในกรณีฉุกเฉินนะคะก็คนนี้ก็ดีใจที่คุณเจ้าของเขา ให้เราได้ดูแลน้องเขาในเป็นเวลาเกือบสองสัปดาห์ที่โรงพยาบาลนะคะก็ได้ให้การรักษาอย่างเต็มที่นะคะในทุกๆด้านทำให้น้องค่อยๆฟื้นตัวและดีขึ้นตามลำดับจากที่ก่อนหน้านี้มีน้ำในช่องอกค่อนข้างเยอะเคยมาเจาะออกเป็นครั้งละหนึ่งร้อยกว่าซีซีตอนนี้น้ำในช่องอกหายไปเยอะมากๆจากการรักษาสองสัปดาห์ถือว่าค่อนข้างเรียกว่าประสบความสำเร็จในการที่รักษานะคะแต่ว่าจะให้น้องกลับมาเป็นปกตินั้นจำเป็นจะต้องใช้เวลามากกว่าสองสัปดาห์ขึ้นไปอย่างแน่นอนค่ะ
ก็สำหรับแมวตัวนี้ การตรวจหรือว่าการเปรียบเทียบว่าเขาดีขึ้น เราก็ดูจาก การตะเกียกตะกายที่จะหนียา ซึ่งยาตัวนี้จำเป็นต้องฉีด สำหรับยาตัวที่ฉีดรักษาเชื้อไวรัสตัวนี้ จาก รายงานหรือว่าจากสังเกตพฤติกรรมแมว ก็ค่อนข้างที่จะมีเรื่องของความเจ็บปวดหรือว่าหมอบอกว่าเป็นยาที่ค่อนข้างที่จะแสบ เวลาที่เราฉีดเขาก็จะดิ้น แล้วก็เหมือนกับเจ็บปวด แต่ว่ามันจำเป็นต้องทำ ซึ่งรูปแบบของตัวยา ณ ตอนนี้ยังใช้เป็นยา แบบชนิดฉีดอยู่ แต่ว่าจากที่คุณหมอคุยคุยไว้ ถ้าเผื่อว่าเขาไม่มีปัญหาเรื่องภาวะของการอาเจียนแล้ว ในรูปแบบของยากินก็เป็นอีกทางเลือกหนึ่ง แต่ว่าตัวนี้ก่อนหน้านั้นที่จะมาเขามีเรื่องของ การกินยาแล้วอาจจะขมปากทำให้มีพวกน้ำลายไหลออกมา ฉะนั้นการแก้ปัญหาคุณหมอก็ใช้ เป็นรูปยารูปแบบของยาฉีด อ่าณตอนนี้เพื่อลดปัญหาของอาเจียนแล้วก็การ ขมปาก อย่างเช่นยาที่คุณหมอ ใช้กับเขาก็จะเป็นพวกยาบำรุง ยากระตุ้นความอยากอาหาร แล้วก็เป็นยาที่กระตุ้น เม็ดเลือดเพื่อให้ เพิ่มการสร้างจำนวนเม็ดเลือดแดงของเขาเนื่องจากเขามีภาวะเลือดจาง ตามมา ก็ น่าจะเป็นผลของ เชื้อไวรัสตัวนี้อาจจะทำลายทั้งระบบเลือดเขาซึ่งการ ตรวจและก็การรักษา หลังจากที่เราทำการรักษาไปก็คิดว่ามาถูกทางเนื่องจากน้องเขาดีขึ้นตามลำดับจาก น้ำลายไหลพอให้ยาลดอาเจียนเป็นรูปแบบยาฉีดก็ อาเจียนน้อยลงน้ำลายไหลน้อยลง แล้วก็ การกินอาหาร ก็กินอาหารเองได้ดีขึ้นแต่ว่าสภาพร่างกาย ของแมวตอนมาก็น้ำหนัก ออยู่ประมาณสองกิโลกว่าๆแต่พอกลับไป ก็น้ำหนักขึ้นเป็นสามกิโลก็ จากการกินการป้อนอาหารไม่ว่าจะเป็นอาหารเม็ดก็จะตั้งให้กินน้องก็ค่อยๆกิน สำหรับการทานอาหารก็เป็นตัว บ่งชี้ว่าแมวดีขึ้นหรือว่าแมวแย่ลง ก็ตัวนี้ก็จะกินเองแต่ว่าการกินของเขาก็จะมีบางช่วงที่พักแล้วกินแล้วก็คือ จะกินไม่ได้ต่อเนื่องภาวะนี้ก็น่าจะเป็นของเรื่องของปอดที่เขาทำงานไม่เต็มที่ใช่ไหมคะ
<laughs> ค่ะก็เวลาน้องแมวมีปัญหาช่องอกหายใจลำบากหรือปอดอักเสบนะคะ ความเหนื่อยมันก็อาจจะมีมากขึ้นกว่าแมวทั่วไป การที่ การที่เล่นเยอะหรือใช้พลังงานไปกับการกินนะคะ ก็อาจจะทำให้เขาอ่า ต้องใช้ออกซิเจนมากกว่าปกติ จึงเห็นว่าบางทีเขากินแล้วเขาหยุดพักไประยะหนึ่งนานนานกว่าปกติ แล้วก็กลับมากินใหม่ อันนี้ก็ยังดีกว่าที่เขาไม่สามารถทานอาหารได้เองนะคะ ก็ไม่เป็นไร เป็นสิ่งที่ค่อยๆดีขึ้นตามลำดับและใช้เวลาฟื้นตัวค่ะ ก็เดี๋ยวเราก็ค่อยๆให้อาหารเขาทานทีละน้อยๆแต่บ่อยมือก็สามารถช่วยให้ได้รับสารอาหารที่ครบถ้วนได้เช่นกัน
ก็สำหรับตัวนี้ก็ จากแนวโน้ม ในการ ทดสอบต่างๆภาวะของโรคก็ค่อนข้างไปทางเรื่องของเยื่อบุช่องท้องอักเสบก็หรือว่า เอฟ ไอ พี เป็นแบบชนิดเปียกเนื่องจาก มีพวกน้ำในช่องอกก็จะมีน้ำอยู่สองที่แต่ตัวนี้พบอยู่ช่องอกบางตัวก็จะพบที่ช่องท้อง สำหรับพบช่องอกก็ยังไม่ได้เอาน้ำไปตรวจเนื่องจากอาจจะ เป็นการตัดสินใจของเจ้าของตอนนั้น ตัดสินใจรักษาเลยแบบสุ่มโชคดีที่เขาเซ็นกับยาที่ให้ไป ก็เลยการที่จะเอาน้ำหลังจากที่ให้ยาไปแล้วก็อาจจะไม่ make sense เท่าไหร่ก็เลยตัดสินใจให้ยาไปเลย ก็เลยถึงบ่งบอกยังไม่ได้ว่าเป็น ตัว เอฟ ไอ พี จริงไหมหรือว่าถ้าจะตรวจให้บ่งชี้ลงไปเลยตัวที่ตัวหนึ่งที่จะตัดสินได้ค่อนข้างแม่นยำเลยเป็นตัว พี ซี อาร์ ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็การตรวจ พี ซี อาร์ จากน้ำในช่องอกช่องท้องก็จะเป็นส่วนที่ช่วยตอบได้อย่างแม่นยำว่าน้องเป็นโรคอะไรนะคะ แต่ตอนนี้ของน้องเขามีแค่เก็บน้ำในช่องอกไปตรวจนะคะ ตรวจ Fluid Analysis ตรวจเซลล์ แล้วก็ตรวจเลือดเท่านั้นเอง แล้วเอาผลประกอบกันสามตัวนี้มามองว่าน่าจะเป็นโรคกลุ่มนี้มากกว่ากลุ่มนั้นอะไรแบบนี้ค่ะแต่ว่าการรักษาก็ได้เริ่มไปแล้วนะคะ การที่เราจะมาเก็บตัวอย่างหลังจากที่รักษาไปแล้วไปตรวจเนี่ย ก็อาจจะได้ผลที่ผิดเพี้ยนไปได้นะคะ
ก็สำหรับตัวนี้คุณหมอก็ได้ทำการตรวจเลือดอัลตราซาวด์ดูช่องอกว่ามีน้ำไหมสำหรับผลการอัลตราซาวด์ก็เป็นที่น่าพอใจน้ำไม่กลับมาท่วมแต่ว่าการเสียหายของปอดก็น่าจะเกิดขึ้นตอนที่มีแบบภาวะของน้ำออกมาอาจจะมีการอักเสบรุนแรงเราก็ลุ้นกันดูว่าหลังจากที่เรารักษาครบแปดสิบสี่วัน ว่าปอดเขาจะกลับมา หายใจได้เป็นปกติกี่เปอร์เซ็นต์สำหรับวันนี้ก็เตรียมที่จะกลับบ้านเดี๋ยวถ้าตัวนี้กลับมาเราจะอัปเดตอาการเรื่องเรื่องของ อา การหายใจว่าดีขึ้นไหมสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณคลินิกอันยองขอบคุณเจ้าของแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านสำหรับท่านใดที่เลี้ยงแมวก็อย่าลืมใส่ใจดูแลสุขภาพตรวจรักษาตั้งแต่เนิ่นๆโอกาสการหาย มีดีกว่าเวลาป่วยแล้วปล่อยไว้ให้เขาหายเองบางตัวหายเองได้ถ้าไม่ใช่โรคติดเชื้อแต่ถ้าเป็นพวกเชื้อไวรัสหรือว่าโรคติดเชื้อ อาการนั้นก็จะทรุดลงไปเรื่อยๆการรักษาที่ล่าช้าก็อาจจะทำให้น้องไม่สามารถตอบสนองต่อยาที่เราให้ไปสำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณท่านผู้ชมทุกท่านขอบคุณคลินิกอันยองอีกครั้งและก็ขอบคุณเจ้าของที่ให้โอกาสเราดูแลน้องแมวตัวนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็จบไปด้วยภาพของน้องนะคะสวัสดีค่ะ